สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ ช่องป๊อปคอร์นพาปั่นนะทุกคนวันนี้เราก็มาในเกม Wild Bounty Showdown นะทุกคนเกมนี้ก็คือถือว่าเป็นเกมลูกรักอีกหนึ่งเกมเพราะว่าอะไรมันคูณเยอะอะทุกคนมันคูณบวกเท่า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 เลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะป๊อปคอร์นก็พกทุนมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปกันเลยที่ทุน500บาทนะทุกคน500บาทนั้นขอ bet 5บาทก่อน ขอ bet 5บาทไปกันแบบเบาๆชิวๆก่อนนะทุกคน ขอ bet 5บาทไปแบบเบาๆชิวๆก่อนเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะไหลหรือเปล่าเขาไหลดีหรือเปล่าโอเคปะ นี่ไง เริ่มมาแล้วไง โอ้ยอิ่มข้าวอ่ะทุกคน <laughs> แน่นท้องมาก อิ่มอิ่มเพิ่งกินข้าวมาทุกคนกินข้าวหรือยังคะ bet 5บาทเดี๋ยวเราเริ่มไปที่เบาๆกันก่อนเนาะไปที่ bet 5บาทส่วนตัวไม่ค่อยชอบซื้อนะทุกคนไม่ค่อยชอบซื้อ future เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้าเกมหน้ามาทำคอนเทนต์ซื้อรัวๆเลยอุ้ยสวยครับช็อตเมื่อกี้สวยมากทุกคน สวยมากนะตัวผู้ชายมาขวดเหล้ามาเบาช่อง2ขอขวดโอ้โหทุกคนมันสลับกันอะ ถ้าขวดมาช่อง2แล้วเอไปช่องแรกก็จะสวยมากเลย ไปกันต่อเลยนะครับ ขอ bet 5บาทสัก30หมุนถ้าแตกก็คือจะจัดหนักจัดเต็มให้เลยโอเคปะ โอเคปะจ๊ะ ไหลต่ออยู่นะโอ้ขวดเต็มช่องครับ สวยมากมาเถอะ scatter อะมาเถอะขี้เกียจรอแล้ว <laughs> มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ bet 5บาทของเรานะจ๊ะคำเตือนก็เหมือนเดิมเลยเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะน้องๆหนูๆไม่ควรเล่นตามนะ เขาเริ่มที่คูณ8นะทุกคนเกมนี้เริ่มที่คูณ8แล้วก็คูณ2คูณ2เข้าไปของ2เท่าของตัวคูณน่ะนึกออกปะเฮ้ยหมวกช่องแรกเปล่าโอ้โหถ้าหมวกช่องแรกสวยเลยนะ106บาท โอเคอยู่นะสำหรับ bet 5บาททุกคนถือว่าโอเคมากๆคิงโอ้โหคิงไหลต่อครับ นี่แตกทุกดอก346บาทเนี่ยชอบเกมนี้เพราะว่าตัวคูณเขามันไหลไหลไหลอ่ะ เอาจริง มันไหลดีมากอะทุกคน ครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค ไหลหมวกอยู่นะครับ ไหลเอด้วย สวย โอเค 172 บาทนะจ๊ะ ครั้งสุดท้าย A ช่องกลาง โอ้โห ขอ A ช่องกลางก็ไม่ได้ 674 บาท โอเคอยู่นะ ถือว่าโอเค ขอ 30 หมุนเราจะเพิ่ม bet ให้นะ ขอ bet 5 บาท 30 หมุน โอ้โห scatter มาอีกแล้ว bet 5 บาทมันปังนะทุกคน bet 5 บาทมันปังมาเลย 4 ตัวจุกๆนะจ๊ะ ใครที่อยากจะตามป๊อปคอร์นก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคน ตามได้เลย เพื่อความสนุกและความบันเทิง bet เล็กๆน้อยๆก็เล่นได้นะคะ เผื่อใครเหงาๆก็แวะเข้ามาดูได้นะทุกคน คลิปหน้าเกมหน้าก็อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดู คอมเมนต์ได้นะคะ มาเล่นให้ดูทุกเกม โอ้โห ฟรีในฟรีป่ะแม่ นึกว่าจะฟรีในฟรีแล้วครับ แหมทีเข้า4ตัวไม่ค่อยแตกเลยอะทุกคน <coughs> เข้า4ตัวไม่ค่อยแตกอะ เมื่อกี้แตก700กว่าบาทปะ แตกไม่ถึง100อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว เข้าใจปะ หมายถึงว่าแบบ ไม่เอาแล้ว ขอเบ็ดเยอะๆแล้วกัน มันไม่สะใจ พอเมื่อกี้มันไม่แตกเราเลยเกิดการโมโห โมโหนิดหน่อย โอเค ไหลคิวไหมครับ ช่องแรก โอ้โห ช่อง2มาคิว สวยมาก สวยมาก 1,700 โอเค โอ้โห หมวกมาสวยครับ ไหลเอต่อ ไหลขวดต่อ ไหลเจต่อ โอ้โห แม่ขวดมาช่องแรก โอ้โห ทุกคน ทุกคนดู มันไหลแบบ โอ้โห ไหลแบบเวอร์วังลังการมาก คาร์บอย เล่นทีไรไม่เคยผิดหวังจริงนะ เกมเนี้ย เอาจริง 9,075 บาท ไปได้แล้วปะ ต้องไปได้แล้วปะ จังหวะนี้ทุกคน ต้องไปได้แล้วปะ 5 นาทีเองอะ 12,000 แล้วนะแม่ ทุน500นะ ทุน500อะ ลุ้น scatter ไปอีก อ่ะ กดให้เลย ลุ้น scatter เข้าไปแล้ว กดให้เลยไปเลยจุกๆ สำหรับ bet 50ของเราเรามาดูกันว่าเมื่อกี้แจกแค่98บาททุกคนน่าเกลียดมาก scatter เขา98บาทฉันก็รอ scatter มาตั้งนาน เนาะ หมวกไหมครับโอ้โหถ้าหมวกช่องแรกนะทุกคน ไม่แตกอะ รอบนี้ก็ยังไม่แตกปะ820บาท ขอ10หมุน5หมุนได้ปะ ขอ10หมุนแล้วจะไปเลย ให้มันเงียบนะ ให้มันเงียบนะชมหน่อยไม่ได้เลยหายแล้ว เจป้าช่องแรกโอ้โหขอเจครับจะสวยมากโอ้โห เบส200ก็ยังไม่มานะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเราแตกไปแล้วจุกๆ scatter ขอ scatter เหอะ โอ้เสียดาย bet 200ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วป้าทุกคน ถ้าทำให้ฉันลุ้นอะไรขนาดนั้นล่ะ โอ้โห <laughs> ทุกคนลุ้นอะอยากให้มา ไหลคิวต่ออยู่นะ มีตัวไหลต่อก็ชื่นใจ ขวดช่องแรกก็ได้ มาแล้วทุกคนมาจริงด้วยอ่ะหมด scatter ก็ไปละไปละ จริงมาจริงด้วย bet 200ลุ้นแทบเยี่ยวแตก ลุ้นแทบฉี่แตกเอาจริง ขอแตกจุกๆเถอะแล้วจะไปนะทุกคนไหลหมวกครับ 3,500ดอกเมื่อกี้3,500นะแม่ ไหลขวดอยู่นะโอเคเคเลย เคเลย นี่ไง เป็นไง 4,800เป็นไงเบ็ด200ขอ10ทีก็บอกละ ง่วงนอนแล้วนะทุกคนง่วงนอนแล้วเพราะมันแตกแล้วเราจะไปแล้ว เรากลัวมันหมด ทุกคนต้องเล่นเรารู้จักการแบบ ได้เราต้อง ถอนทุนนะ ได้แล้วเราต้องรีบถอนนะ ไม่งั้นมันจะหมดนะ ไหลเอนะกับหมวกนะสวยครับ แตกแต่ละดอก 5,280 บาท ไปต่อครับเหลือ4หมุนนะ เหลือ4หมุนนะ โอเค อย่างน้อยเราก็ได้มาที่ 27,000 นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าเนาะ ไปกันเกมหน้ากันเลยดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป๊อปคอร์นด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ป๊อปคอร์นก็มาอัปเดตคลิปวันละ 2-3 คลิปนะทุกคน เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ